ชาวบ้านได้ออกไปทำงาน แต่มีชาวบ้านบางส่วนที่ไม่ได้ไปทำงาน จึงจะเฝ้าหมู่บ้านให้
ไปทำงานแล้วนะ ฝากดูแลหมู่บ้านด้วย
สองสาม
ไป
ชาวบ้านได้พบเห็นว่ามีคนลักลอบตัดต้นไม้ในป่าที่พวกชาวบ้านอนุรักษ์มานาน
เฮ้ย มีคนมาตัดต้นไม้ที่หลังหมู่บ้านเราด้วย รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่า คุณตำรวจครับ มีคนมาลักลอบตัดต้นไม้ที่หลังหมู่บ้านผมครับ
ที่ไหนครับ
ตามผมมาได้เลยครับคุณตำ
พูดใหม่
หลังจากจับกุมผู้ร้ายเสร็จ ชาวบ้านได้มาดูป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้
ป่าถูกทำลายหมดเลย ช่วยกันอนุรักษ์ป่าใหม่ดีกว่า
คนที่ได้ไปทำงานก็กลับมาพอดี เราช่วยกันปลูกป่าอนุรักษ์ป่าใหม่
เวลาผ่านไปนาน ต้นไม้ที่ชาวบ้านปลูกก็ได้โตขึ้นเต็มผืนป่าอีกครั้ง ป่าได้กลับมาสวยงามอีกครั้งแล้ว
เย้